สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปตั้งค่า การตอบกลับอัตโนมัติในเพจนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนที่มีเพจนะคะ จะต้องไปโหลดตัวจัดการเพจตัวนี้มาด้วยนะคะ พอโหลดมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าไปค่ะ กดเข้าไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยล็อกอินนะคะ ก็ต้องไปกดตรงนี้ค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ ขอออกสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ครั้งแรกนะคะ เขาก็จะให้เรากด ล็อกอินแบบนี้นะคะ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลย อันนี้นะคะ มันจะบอกว่าเข้าสู่ระบบในชื่อของอีอัญชลีนะคะ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อค่ะ มันก็จะลิงก์กับ Facebook ของเรานะคะ ที่เราสร้าง เพจตัวนี้ขึ้นเมื่อกี้นะคะ มันก็จะลิงก์กันนะคะ วิธีการนะคะที่จะสร้างข้อความตอบกลับโดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือมาที่ตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามากดการตั้งค่าค่ะ แล้วเราไปที่ การตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมี ข้อความหลายอย่างเลยนะคะ ที่เราสามารถจะตั้งได้นะคะ ก็คือทักทายลูกค้าเป็นข้อความอัตโนมัตินะคะ ข้อความ อัตโนมัติเราลองกดเข้าไปดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเขียนว่า สวัสดี ขอขอบคุณที่ติดต่อเรา เราได้รับข้อความของคุณแล้ว และขอบคุณที่คุณติดต่อมานะคะ อันเนี้ยถ้าเราต้องการจะให้ข้อความนี้นะคะ เด้ง ตอบให้เราเวลาที่มีลูกค้า inbox มานะคะ แล้วก็ไปกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ กดเปิดตรงนี้ แต่ถ้าเรานะคะอยากที่จะแก้ไขข้อความนี้นะคะ เราอยากที่จะ พิมพ์เป็นของตัวเองก็กดตรงลูกศรปากกาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คิดข้อความขึ้นมาเองได้เลยนะคะ พอเรากดเปิดตรงนี้แล้วนะคะ เปิดค่า การมองเห็นให้เป็นสีฟ้าตรงนี้แล้วนะ ตรง Messenger ตรงนี้ค่ะ เราก็ไปกดบันทึกนะคะ แล้วก็ข้อความที่ระบุว่าไม่อยู่นี่นะคะ เราก็สามารถจะเปิดใช้งานได้เช่นกันนะคะ นี่ข้อความก็จะบอกว่าขอบคุณสำหรับข้อความขณะนี้เราไม่อยู่และไม่สามารถตอบกลับได้ เราขอบคุณที่คุณติดต่อเรามานะคะ เราก็สามารถจะไปแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราต้องการเปิดใช้เราก็มาเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็กดบันทึกข้างบนค่ะ ไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสื่อสารเรื่องงานนะคะ ได้รับใบสมัครแล้วนะคะ หรือว่าจะสื่อสารเรื่องการนัดหมาย ตอบกลับความคิดเห็นก็ได้ด้วยนะคะ ตอบกลับความคิดเห็นนะ นี่นะคะ อันนี้เราก็กดเปิดตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ หรือว่าเราจะไปแก้ไขก็กดที่ตรงรูปปากกาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์แก้ไขนะคะ และนี่ก็คือวิธีการส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัติ